การตั้งค่า ENERGY SAVING MODE ของ control รุ่น XR77 และ XM679K ขั้นตอนที่ 1 ตั้งเวลาของตัว control ให้เป็นเวลาปัจจุบัน โดยกดปุ่ม Set บวกลูกศรลงล่างพร้อมกันค้างไว้ หน้าจอจะขึ้นคำว่า RTC กด Set หน้าจอจะแสดง HUR กด Set เพื่อตั้งเวลาชั่วโมงปัจจุบัน กด Set เพื่อเซฟค่า หน้าจอจะแสดงคำว่า MIN กด Set ตั้งเวลานาทีปัจจุบัน กด Set เพื่อเซฟค่า หน้าจอจะแสดงคำว่า DAY กด Set เพื่อเซตวันที่ปัจจุบัน กด Set เพื่อเซฟค่า ถ้าเป็น control รุ่น XM679 กดปุ่ม Set และลูกศรลงล่างพร้อมกันค้างไว้ จะเข้าพารามิเตอร์ 1 กดปุ่มลูกศรลงล่าง 1 ครั้ง หน้าจอจะขึ้น PR2 ใส่ password 3 2 1 และกด Set เพื่อเข้าไปหาพารามิเตอร์ RTC และตั้งค่าตามคลิปด้านบน ขั้นตอนที่ 2 ตั้งค่าอุณหภูมิที่จะปรับยกขึ้นในการทำงานโหมด ENERGY SAVING โดยยกอุณหภูมิขึ้น 1 องศาจากค่า Set Point ไปที่พารามิเตอร์ HES เมื่อเจอค่าพารามิเตอร์ HES แล้วให้กดเซต1ครั้งเพื่อปรับค่าเป็น 1 และกดเซตเพื่อยืนยัน ขั้นตอนที่ 3 ตั้งเวลาเข้าสู่โหมด ENERGY SAVING และระยะเวลาที่อยู่ในโหมด ENERGY SAVING โดยโหมด ENERGY SAVING จะเริ่มทำงานที่เวลา 22 นาฬิกาและหยุดทำงานที่ 6 นาฬิกา โดยเข้าที่พารามิเตอร์ RTC หาพารามิเตอร์ ILE กดเซตและตั้งไว้ 22 นาฬิกาเพื่อให้เครื่องเข้าสู่โหมด ENERGY SAVING ตอน 22 นาฬิกา และตั้งค่า DLE เป็น 8 ชั่วโมง เพื่อให้เครื่องทำงาน ENERGY SAVING ที่ 8 ชั่วโมง